Hello, welcome to Pipa Family. Today I would like to cook you some English menu for you. Turkey, turkey with gravy, a lot of vegetable and stuffing. Come to join me. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ภาจะมาทำกับข้าวเป็นอาหารของคนที่นี่อีกจานหนึ่งนะคะ roast ไก่งวงนะคะ อบไก่งวงนะคะเพื่อนๆ ใส่กับมันต้มแล้วก็น้ำเกรวี่นะคะ แล้วก็พวกผักแครอทและบรอกโคลีนะคะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ภาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ภาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ If you like my friend, don't forget to like, to subscribe for me. Thank you very much. Thank you.